เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง วัดเขาวง ถ้ำนารายณ์ อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี มาเล่าให้ฟังกันครับ ฟังจบแล้วกรุณากด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ วัดเขาวง เป็นวัดที่เงียบสงบด้วยความร่มรื่นของธรรมชาติ ที่ได้รับการดูแลอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย บริเวณที่จอดรถก็ยังร่มรื่นสวยงาม ท่ามกลางร่มเงาของต้นไม้น้อยใหญ่สีเขียวสบายตา เดินเข้าไปจะพบกับฉากหลังเป็นป่าเขาธรรมชาติ ให้เห็นสุดสายตา เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธอภัยทาน หรือหลวงพ่อขาว เป็นพระพุทธที่งามสง่าแลดูสวยงามมาก ถัดมาเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ที่บริเวณอุทยานปฏิบัติธรรมเทิดพระเกียรติบรมราชจักรีวงศ์ วัดเขาวง ได้รับอนุญาตให้สร้างเมื่อปี 2460 ถึงปีนี้ก็ครบ 100 กว่าปี ที่ผนังปากถ้ำนารายณ์ มีจารึกอักษรโบราณซึ่งมีอายุกว่า 1,200 ปี พระอุโบสถของวัดแห่งนี้ สร้างแบบสถาปัตยกรรมร่วมสมัย ออกแบบโดยอาจารย์ก่อเกียรติทองพุทธ จากกรมศิลปากร ไม่มีสิ่งประดับอะไรมากมายนัก ตกแต่งเรียบง่ายสบายตา ด้านหน้ามีรูปหล่อพระอรหันต์2 องค์ ด้านหลัง2 องค์ เป็นผลงานของคุณไพโรจน์สิริพลเลิศ เจ้าของอุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยาม ที่บางแพจังหวัดราชบุรี ผนังและเสาก่อด้วยหินแกรนิต เครื่องแสดงเขตสีมาเป็นก้อนหิน ที่แกะสลักรูปลายธรรมจักร ภายในอุโบสถ มีพระพุทธปฏิมากรทรงเครื่องอยู่2 องค์ องค์หน้าทรงเครื่องจักรพรรดิตราธิราช ประดิษฐานอยู่บนฐานที่ต่ำลดหลั่นลงมาจากองค์หลัง ที่ทรงสร้อยสังวาลดูงดงามวิจิตรการตา บนผนังโบสถ์ ด้านบนมีภาพเขียนพุทธประวัติประดับอยู่ เป็นผลงานของอาจารย์คำนวณชานันโท เจ้าของฉายาพุทธจิตรกร รูปเหมือนของพระราชพรหมยาน วีระถาวโร หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ในอิริยาบถนั่งอยู่ที่ใต้ต้นโพ ซึ่งวัดเขาวงแห่งนี้ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐาน ในสายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสุง และหลวงปู่ปานวัดบางนมโคมาอย่างต่อเนื่อง พระนารายณ์ ประดิษฐานภายในศาลพระนารายณ์หน้าถ้ำนารายณ์ ซึ่งขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า ภายในถ้ำแห่งนี้ เดิมมีรูปหล่อสำริดพระนารายณ์ทรงครุฑหรือทรงฤทธิ์ ซึ่งเป็นศิลปะแบบโบราณอายุกว่าพันปี ประดิษฐานให้ชาวบ้านได้สักการะ ต่อมารูปหล่อพระนารายณ์ได้สูญหายไป แต่ชาวบ้านก็ยังคงเรียกว่าถ้ำนารายณ์ ต่อมาท่านพระครูภาวนาวิลาสหรือหลวงตาวัชรชัยอินทวังโส ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาวงรูปปัจจุบัน ได้มาจำพรรษาเพื่อบูรณะวัดแห่งนี้ ก็ได้มีผู้ที่นำรูปหล่อสำริดพระนารายณ์ทรงฤทธิ์มาถวาย ซึ่งเหมือนเป็นเหตุอัศจรรย์ ซึ่งความเก่าแก่ของรูปหล่อสำริดพระนารายณ์ทรงฤทธิ์ที่มีผู้นำมาถวายนี้ ก็น่าจะอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกัน กับรูปหล่อสำริดเดิมที่สูญหายไป จากนั้นจึงได้มีการสร้างศาลพระนารายณ์ขึ้นไว้ ที่บริเวณด้านนอกถ้ำเพื่อให้ผู้คนได้สักการะบูชาขอพร บริเวณปากทางเข้าถ้ำนารายณ์ได้สร้างวิหารครอบไว้ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตัก4 ศอก สร้างโดยซีเมนต์ขาวทั้งองค์ โดยใช้วิธีเทปูนหล่อคอนกรีต แต่ใช้ปูนปั้นแบบปั้นสดเป็นพระประธาน ในช่วงต้นปี 2554 ก็ได้มีการหล่อพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะเชียงแสนแบบสิงห์หนึ่ง หน้าตัก 25 นิ้วอีกองค์หนึ่ง ไว้ให้คนที่มากราบบูชา ได้ปิดทองคำเปลวที่องค์พระ ถ้ำนารายณ์หรือถ้ำเขาวง เป็นถ้ำที่มีปากถ้ำทางเข้าอยู่ในระดับพื้นดิน บริเวณปากทางเข้าถ้ำมีการออกแบบเพื่อป้องกันสัตว์บกที่เข้ามาอยู่อาศัย ภายในถ้ำสงบร่มเย็นเป็นธรรมชาติ เหมาะสำหรับจะใช้เป็นสถานที่เจริญสติปฏิบัติธรรม ภายในถ้ำมีรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ในอิริยาบถยืนอยู่บนโขดหิน ส่วนด้านหน้ารูปเหมือนหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มีรูปเหมือนของท่านพระครูภาวนาวิลาส หรือหลวงตาวัชรชัยอินทวังโส ในท่านั่ง ด้านซ้ายมือ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางสมาธิองค์ใหญ่สีขาวทั้งองค์ ประดิษฐานอยู่บนโขดหิน ด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราชสีทอง มีรูปเหมือนหลวงพ่อฤาษีลิงดำ และหลวงพ่อปานวัดบางนมโค อยู่ด้านล่างสุด ด้านขวามือภายในถ้ำด้านใน เป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนของสมเด็จพระพุทธจันโตพรหมรังสี สีขาวทั้งองค์ ด้านในสุด เป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต ส่องแสงเรืองรองสวยเด่นเป็นสง่า ผนังหินที่อยู่ด้านในถ้ำ มีรูปลักษณ์เป็นหินงอกหินย้อย งดงามตระการตา เป็นถ้ำที่สงบเยือกเย็น ออกจากถ้ำเดินตรงไป ก็จะพบวิหารพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นวิหารสีขาว ออกแบบเรียบง่ายแต่งดงามมาก ภายในวิหาร เป็นที่ประดิษฐานพระปัจเจกพุทธเจ้า และเป็นที่สำหรับปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ตามแนวทางของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง จากวิหารพระปัจเจกพุทธเจ้า เดินตรงไปจนสุดก็จะพบกับศาลาองค์อินทร์ ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระอินทร์องค์ใหญ่สีเขียว งามเด่นเป็นสง่า วัดแห่งนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ควรหาโอกาสไปสักครั้งในชีวิต โดยเฉพาะผู้ที่สนใจที่จะปฏิบัติธรรม เพื่อหาความสุขความสงบร่มรื่นและร่มเย็น เหมาะเป็นอย่างยิ่งครับ พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085-199-1370